สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางช่องดวงดีๆ Channel นะครับ วันนี้เปิดดวงดูดวงกันนะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะฮะ คนเกิดวันศุกร์ดวงในเดือนพฤศจิกายนปี หกสี่ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องคอยติดตาม ชมติดตามรับฟังนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องดวงดีๆ Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะครับ หนึ่งห้า จี โอ โอ ดี เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างล่างนะครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ ดวงในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตรงนี้นะครับ ภายในเดือนนี้เนี่ยนะครับ คุณค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ กับ การใช้ชีวิตหรือ หาที่พึ่งยังไม่ได้นะครับนะ เวลามีความเครียดหรือมีความกังวลจะไปปรึกษาใคร จะหาที่พึ่งยังไม่ค่อยเจอยังไม่ค่อยได้นะครับ สุขภาพนะครับ สุขภาพ ต้องระวังนะครับ ระวังเรื่องของการปวดท้องนะครับ ปวดท้องพวกระบบลำไส้พวกท้องนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังเรื่องของมดลูกด้วยนะครับ แล้วก็เต้านม นะครับ ผู้ชายก็ท้อง แล้วก็พวก ผู้ชายจะเป็นพวกช่วงท้องอย่างเดียวนะครับ ตับปอดในท้องทุกอย่างหมดที่อยู่ในภายในร่างกายแล้วในท้อง มีโอกาสที่จะ มีปัญหานะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ ส่วนการเงินนะครับ การเงินของคุณนะครับ ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ การเงินของคนเกิดวันศุกร์เนี่ยมองดูว่าการเงินมาดีนะครับ การเงินมีผู้ใหญ่คอยการช่วยเหลือนะครับ การเงินทำอะไรก็ ทำอะไรก็เป็นงานเป็นเงินนะครับ ทุกอย่างเป็นเป็น ทำแล้วมีรายได้ เพราะอะไร เพราะว่าตำแหน่งการงานของคุณขึ้นดี ได้หนึ่งถ้วยนะครับ การงานมาดี การงานเริ่มมีอะไรที่แบบมันมีแบบ อ่า การเปลี่ยนแปลง การพัฒนา หรือได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ เพิ่มขึ้นมากยิ่งขึ้น นะฮะ ส่วนความรักนะครับ ความรัก ความรักในดวงของคนเกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับ ความรักก็ค่อนข้างที่จะ ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับนะ ถือว่าได้ ตำแหน่ง ดวงความรักในตำแหน่งที่ดีนะครับนะ ความรักมีความสดใส นะครับ สดใสร่าเริงนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ หรือเจอคนที่ เข้ากับเราได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ในความรักนะครับก็ต้องระวังนะครับ ระวังเรื่องของเอ่อ เราอาจจะมีความคิดเป็นตัวของตัวเองเกินไปก็ต้องระวังนะครับ ส่วนสิ่งไม่ดีนะครับ สิ่งไม่ดีในตัวคุณนะครับ สิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้นใน เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ต้องระวังนะ การเปลี่ยนแปลงที่มันกระทันหันเกินไป หรือ เอ่อ เรามีความ alert มากเกินไป มันทำให้รู้สึกว่าดวง ดวงเรามันรู้สึกรุนรวนยังไงชอบกลนะครับ เพราะฉะนั้นพยายาม อ อยู่ นิ่งๆ ธรรมดาธรรมดา เพราะอะไร เพราะว่าการงานโอเคละ การงานกำลังมาละนะครับ การเงินค่อนข้างคล่องตัวดีนะครับ บริวารคนรอบข้างญาติพี่น้องยัง ยังไม่ ยัง ไม่ค่อยอยากยุ่งอะไรกับเรามากเท่าไหร่นะครับ สุขภาพนะครับ สุขภาพก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับนะ ถ้าเจ็บป่วย อย่างที่บอกไปนะครับ เจ็บป่วย ป่วยท้อง ปวดท้อง ปวดท้องหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ มันเป็นป่วยธรรมดาทั่วไปนะครับ ส่วน โชคลาภมีไหมนะครับ โชคลาภมองดูว่ามีโอกาสที่จะได้ติดต่อการพูดคุย ติดต่อการสนทนา กับคนรอบข้างนะครับ ทำอะไรก็ค่อนข้างจะ ประสบความสำเร็จนะครับ กับคนรอบข้างกับ ลูกค้าหรือคนใหม่ๆนะครับ คุณอาจจะประสบความสำเร็จนะครับ ยกเว้น <laughs> ยกเว้นคุยกับญาติพี่น้องนะ ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคุยกับคนอื่นๆนะครับ หัวหน้างานหรือ เอ่อ ลูกค้า หรือใครล่ะ หรือคนทั่วๆไปนะครับ สำเร็จอย่างแน่นอน เพราะว่าการงานคุณเริ่มมาดีแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องดวงดีๆ Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยนะครับ หนึ่งห้า จี โอ โอ ดี เจ็ดแปดเก้า วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ